อาจารย์แล้วมันติดปัญหาตรงไหนอะคะอันนี้คำถามของคุณผู้ชมเนาะถึงยังไม่ตัดไฟฟ้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์สักทีโยนกันไปมารู้ไว้ประชาชนเดือดร้อนกันหมดค่ะ
คือต้องพูดอย่างนี้ต้องไม่ใช่ คนเดือดร้อนจริงๆอ่ะไม่ใช่ประชาชนเป็นในประเทศถ้าจะตัดน้ำตัดไฟมันไม่เกี่ยวกับเราเลยนะ
แยกนะเดือดร้อนจากเรื่องของการตัดไฟ คนละอย่างกับการเสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ใช่ คือมันโยงกันแต่หมายความว่า คือ ผมคิดว่า ต้องไปดูว่า ทางฝั่งพม่าคนที่ทำสัญญากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเขาเป็นใคร
ค่ะ
นะอันนั้นการที่หนึ่งนะสัญญาว่ายังไงนะทำอะไรได้แค่ไหนนะอันที่สองก็คือว่า ไฟทั้งหมดที่ไป รวมทั้งเรื่องอื่นๆนะมันไม่ได้หมายความว่าเฉพาะที่นั่นมันมีคนประชาชนพม่าที่อยู่ในเมียวดีหรือที่อื่นที่เกี่ยวข้องตรงนี้เขาก็ต้องได้รับผลกระทบนะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตัดไฟแล้วจบนะ ถึงคุณตัดไฟได้เขาก็มีเครื่องปั่นไฟ นะแล้วเห็นได้ข่าวว่าเครื่องปั่นไฟด้วยใช้น้ำมันดีเซลนี่ขายดีมากตอนนี้ทุกคนเตรียมแล้ว
อืม
ใช่ไหมโรงแรมก็ต้องซื้อไปติดตั้งแล้วอะไรแล้วมันก็ต้องรู้แหละ
ค่ะ
ส่วนเรื่องอินเทอร์เน็ตจะทำยังไงก็ค่อยๆว่ากันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะทำ แต่ว่าจะทำแบบไหน จำกัดเขตแบบไหนมันต้องชัดเจนนะเพราะว่า ทางฝั่งที่เป็นคนขายต่อคือบริษัทที่เขาซื้อจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย เขาก็ต้อง ไปบริหารจัดการตรงนั้น
ค่ะ
นะ มันคงไม่ใช่แบบว่าคือสายไฟไม่ได้มีเส้นเดียวที่จะตัด <laughs> มันต้องไปดูสถานีสายส่งอะไรต่ออะไรด้วยประกอบกัน
<chuckles> มันมีหลายจุดอะเนาะ ค่ะ